บอกค่าข้าวสารยังเก็บไว้ ประมาณนั้นได้ไหมประมาณประชุม เดือนหน้าน่าจะได้ ไม่มีผู้ชายเลยผู้ชายก็มีคนเดียวแต่พิการอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่า
เพราะว่าแล้วนี่อยู่อยากให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยกันดูมากันตรงนี้ว่าต้องใช้แพมเพิร์สต้องอะไรนะ
ต้องแพมเพิร์สผ้าก๊อซ
อืม
นั่นแหละต้องของพวกนี้ต้องใช้ไงพี่เลย
หนูหนีพ่อไปเป็นแฟน
ฮะ
หนูพ่อไป
หนีพ่อไปเป็นแฟนแล้วพ่อจะโกรธแล้วก็ตามไปยิง
ไปยิงที่ไหนคะ
ที่บ้านแฟนจ้ะ
ที่บ้านแฟนเลยอืม พ่อเคยมีอะไรกับเรามาก่อน มีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
เหรอ
คนพูดไปเฉย
ก็ตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะอาการตอนนี้หลังจากที่ไปหาหมอ
ไม่ดีขึ้น
ดีขึ้น ไปรักษานานแล้ว เรื่องของพ่อนี่อยากจะเอาเรื่องพ่อป่ะ
ไม่อยาก
ทำไมไม่อยากเอาเพราะอะไรครับ
ยังไงก็เป็นพ่อตนเอง
เป็นพ่อตัวเอง
ขาดคนดูแลอะไร
อืม ตอนนี้ความรู้สึกเราตอนนี้คิดยังไงในเรื่องของพ่อเนี่ย
อยากเอาพ่อออกมา
ฮะ
อยากเอาพ่อออกมาจากคุก
เดี๋ยวพ่อออกมา เพราะตอนนี้อยู่กับแม่สองคน
จะไปอยู่กับแม่กรุงเทพแล้วก็ให้พ่อมาดูย่า
โอ้ ให้พ่อมาดูย่า แล้วโกรธอะไรกับพ่อไหม
แต่เราอยู่ผู้บ่าวนะ
พ่อไม่ชอบผู้ชายหรือเปล่า
ไม่มี
นั่น
พ่อไม่ชอบแฟนเราหรือเปล่าหรือยังไง
อาจจะเป็น
ใช่
ก็เลยไปยิงเลย
พ่อก็เคยพูดบ่อยว่าไม่ให้ไปคบกับเขา
เหรอ เคยบอกไม่ให้ไปคบแต่เราก็ยังไปคบอยู่ พ่อก็เลยโกรธเลย เอาตาเอาปืนไปไล่ยิงเลย
ค่ะ
แล้ว
กำลังอาบน้
ยิงแฟนไหม
ไม่ยิง
ำอยู่ในห้องน้ำพ่อก็ยิงอยู่ในห้องน้ำตอนกำลังอาบน้ำอยู่
ใช่ไหม ยิงในห้องน้ำเลย
อาบน้ำแล้วก็เดินออกมาอาบน้ำเสร็จแล้วเดินออกมายิงอยู่หน้าห้องน้ำ
ยิงในห้องน้ำเลย
หน้าห้องน้ำ
ทำไมคิดยังไงไม่เอาเรื่องพ่อเพราะอะไร
ไม่เป็นพ่อตนเอง
เป็นพ่อตัวเอง
นี่แหละ
ถึงยังไงก็เป็นพ่อใช่ไหม
สังคมไทยเป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าออกมาจะเอาเรื่องลูกอีกไหม
อืมแล้วกลัวไหมถ้าเกิดพ่อออกมาแล้วเนี่ยจะเอาเรื่องลูกเนี่ย
ก็ นี่ก็กลัวอยู่นิดนึง
ถ้ากลัวแล้วจะเอาพ่อออกมาทำไมอ่ะ
เอามา ดูแลย่า
เฝ้ายาย <laughs> อย่าว่าเฝ้ายาย
เออ ถ้าถามจริงนะหนูนะ คดีของพ่อเนี่ย เขาเคยมีอะไรกับเราไหมเคยข่มขืนเราไหมอะไรไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ อืมแต่ที่กระแสได้ยินมาว่าโดน ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอนนะครับ100%นะว่าไม่ใช่เป็นการข่มขืน
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีหึงหวงนี่มันขนาดนั้นเชียวเหรอในกรณีที่ต้องไปยิงเราเนี่ยแค่เพียงไม่ให้เราไปชอบผู้ชายคนที่เราชอบ นั่นเองเหรอ
ค่ะ
มันมีอะไรมากๆกว่านั้นไหม
ไม่มีค่ะ
การันตีได้
ค่ะ
ไม่มีแน่นอน
ยกนิ้วไม่มี
ไม่มีแน่โอเค
เห็นไหมจะได้ชัดเจน
ท่านสมัยใหญ่ครับตอนนี้ ในเรื่องของการดำเนินการสืบสวนสอบสวนเป็นไงบ้างครับ
ครับต้องกราบเรียนให้ทราบนะครับเรื่องนี้พอได้รับแจ้งเหตุในวันที่เกิดเหตุเจ้าที่ตำรวจก็ ระดมสรรพกำลังที่มีอยู่ทั้งหมดออกมาช่วยกันนะครับเนื่องจากเป็นคดีที่ ใช้อาวุธปืนยิงนะครับ แล้วก็เบื้องต้นทราบว่า พ่อเป็นผู้ใช้อาวุธปืนยิงลูกก็เลยออกมาตรวจในที่เกิดเหตุนะครับเมื่อมาถึงก็ บอกว่าทางคนเจ็บยังไม่มีรถนำส่งโรงพยาบาลเนื่องจากเป็นพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารทางเจ้าที่ตำรวจก็เลยใช้รถยนต์โล่191ของตำรวจนำส่งไป จากนั้นก็มาช่วยกันสืบสวนติดตามหาพ่อนะครับเบื้องต้นก็หลังจากสืบสวนติดตามก็สามารถจับกุมพ่อได้พร้อมกับอาวุธปืนแจ๊บที่ใช้ยิงสอบถามก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ ต่อมาก็ได้ทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดส่วนพ่อก็ได้นำฝากขังที่เรือนจำภูเขียว การสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่าได้ใช้อาวุธปืนยิงลูกจริงเนื่องจาก เห็นลูกไปอยู่กับคนอื่นไม่พอใจนะครับก็เลยใช้อาวุธปืนยิงลูกนะครับแล้วทีนี้ก็ สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเรียบร้อยก็สรุปสำนวน สั่งฟ้องผู้ต้องหาไปที่อัยการศาลจังหวัดภูเขียวเรียบร้อยครับทางคดีก็จะว่ากันทางศาลก็คงจะดำเนินการต่อครับ
ในเรื่องกระแสที่ว่าดินข้าวมีว่ามีการกระทำชำเราลูกอันนี้ข้อมูลนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สอบถามเบื้องต้นที่การสอบสวนปากคำของผู้เสียหายแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องไม่เป็นเรื่องจริงครับแม้แต่เราสอบถามจากเด็กหญิงนุ่นซึ่งเป็นผู้ลูกสาวซึ่งถูกยิงจริง ก็ปฏิเสธว่าไม่มีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องครับ